ฮัลโหลวิวอยู่ไหนอะเพื่อน
เอ้าไอ้เค้กโทรมานี่หว่า ฮัลโหลไอ้เค้กเดี๋ยวกูออกไปรับนะ เค้กมาแล้วเหรอ หิวไหมไปหาอะไรกินสหกรณ์กันไหม
ไหนแล้วอะ
ไม่เห็นชื่อได้ไหมอะ
ขอบคุณนะ
อยู่ดีมานั่งด้วยกันสิ
อ้าวนี่รู้จักกันเหรอ
ใช่เป็นเพื่อนกันนะ
อ๋อ เธอชื่ออะไรอ่ะ ชื่อแอมเขาชื่อเค้ก เออเรื่องเมื่อเช้าเราขอโทษนะ เฮ้ยไม่เป็นไรเลย อุ้ยน่ารักว่ะ เป็นเด็กใหม่เหรอ ใช่ บ้านอยู่ไหนอ่ะ อยู่ตรงตลาดพลูอ่ะ กลับยังไงเนี่ย เขายังไม่รู้เลย กลับด้วยกันไหม อุ้ยได้
ก็โกงความรักไม่ได้ ขอโกงความรักได้ไหม เพราะว่าฉันนั้นมีความสุขเมื่อเราได้รักกัน oh ฉันรักเธอ No, no, no.
อะไรอ่ะ
กลับสองแถวน่ะ
อ๋อ แล้วพรุ่งนี้มากี่โมงอ่ะ มาเช้าเลย อ๋อโอเค เฮ้ยอ้าว
เอาแอมหนูดีกลับแล้วเหรอ
กลับไปเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อ
วิวงั้นมึงกลับเลยก็ได้ไป
โอเคบ๊ายบายเจอกันนะ
แอมมึงกลับกับกูปะ แอมเป็นแฟนกันปะ อืม แอม
ทั้งวิญญาณและหัวใจ ให้เธอครอบครอง ทั้งชี ให้สัญญา จะอยู่จะสู้เพื่อเธอ ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตา เป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส หัวใจของฉันกายไม่เคยผู้ใด จนความรักเธอเมตตา เป็นพลัง